ที่แท้เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง ฉันได้เข้าใจแล้วว่าทำไมในหัวของฉันถึงได้ยินเสียงอ้อนวอนให้ฉันสืบหาสาเหตุการตายของแม่มาโดยตลอด ได้โปรดปล่อยลูกของฉันไปเถอะนะ พวกคุณจะทำอะไรกับฉันก็ได้แต่อย่าทำร้ายลูกของฉันเลยนะฉันขอร้อง ตามจริงแล้วฉันไม่ได้เป็นหลินซูเอ๋อที่เป็นหมอประจำหุบเขาผี แต่ฉันคือหลินซูเอ๋อที่เกิดในหัวเซีย ฉันเป็นเจ้าของร่างนี้ต่างหากล่ะ ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ทำร้ายลูกของเธอหรอก ลูกๆของเธอคือผลิตภัณฑ์ทดลองที่ดีที่สุดของฉัน แน่นอนว่าฉันจะไม่มีวันทำร้ายพวกเขา การทดลองของแคทเธอรีนส่งตัวฉันไปยังหุบเขาผี เป็นเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุฉันจึงกลับมายังทวีปหัวเซียและกลับมาอยู่ในร่างเดิมของตัวเอง นี่คือสิ่งที่อธิบายได้ว่าทำไมฉันถึงสนใจเรื่องสาเหตุการตายของหลานจิงเจียวมากเป็นพิเศษ นั่นเป็นเพราะว่าหลานจิงเจียวมีความหมายกับฉันมาก เพราะเธอเป็นแม่ผู้ให้กำเนิดฉันยังไงล่ะ หลังจากนั้นพวกนายก็เลยฆ่าหลานจิงเจียวสินะ ในตอนนั้นเราดีใจมากที่พบว่าลูกสาวของเธอเดินทางไปยังอีกทวีปได้สำเร็จ และเราก็อยากจะรีบทำการวิจัยเพิ่มเติมกับลูกชายของเธอ แต่หลันจิงเจียวโง่มากที่เธอไม่รู้ว่าลูกของเธอถูกสลับวิญญาณไปยังทวีปอื่นแล้ว เธอร้องไห้และพยายามแย่งเด็กไปจากเรา แคทเธอรีนก็รู้สึกรำคาญ ก็เลยลงมือฆ่าเธอทิ้ง ชินไฮซาน นายรู้ไหมว่าฉันคือใคร ไม่ไม่รู้ ถ้างั้นเดี๋ยวฉันจะบอกให้รู้เอง ฉันก็คือเด็กที่ข้ามทวีปในตอนนั้น เด็กที่เป็นลูกสาวของหลันชิงเจียวยังไงล่ะ เธอเธอคือเด็กผู้หญิงคนนั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ ฉันกลับมาแล้ว เออ ฉันกลับมาเพื่อแก้แค้นให้แม่ของฉัน ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ความผิดของฉัน ฉันแค่ทำตามคำสั่งของแคทเธอรีน ปล่อย ปล่อยฉันไปเถอะนะ ฉันไม่มีเวลาฟังเรื่องที่นายพูดเรื่องไร้สาระหรอกนะ นายตอบฉันมาสิว่าตอนนี้แคทเธอรีนอยู่ที่ไหน ฉนฉันบอกไม่ได้ เออ ตอนนี้แคทเธอรีนอยู่ที่ เออพรึบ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 เป้าหมายถูกล็อก ทหารรับจ้าง แย่แล้วล่ะ ปัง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 ฟึบโอ๊ย แคทเธอรีนส่งพวกนายมาช่วยฉันใช่ไหม รีบไปจับตัวเย็นนั่นมาซะ อาวุธในมือที่ทหารรับจ้างพวกนี้ถืออยู่ไม่ใช่ปืนพกขนาดเล็ก แต่เป็นปืนกลมือและปืนไรเฟิล เห็นได้ชัดว่าทหารรับจ้างพวกนี้ต้องได้รับการฝึกฝนมาเป็นพิเศษ พวกเขาแตกต่างจากบริการที่ฉันเคยรับมือมาก่อนหน้านี้อย่างสิ้นเชิง ควรทำยังไงดีนะ หมดเวลาเล่นซ่อนหาแล้ว สวยแล้ว ปัง เอ๊ะ นั่นใคร ตึกตึกตึก ผัวชิงอาง เลือด เธอได้รับบาดเจ็บ ฟึบ ซูเอ๋อ กล้าดียังไงมาทำร้ายผู้หญิงของฉัน ฆ่าพวกมันซะ ลุย ปัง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 ปัวปัวปังปัง หยุดยิงได้แล้ว พวกนายเอาชนะเขาไม่ได้หรอก รีบพาฉันออกไปจากที่นี่เร็วเข้า ไม่นะ จะปล่อยให้เขาหนีไปไม่ได้เด็ดขาด ซูเอ๋อ ระวัง อย่าไปตรงนั้นนะ ไป ปัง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  เออ ไม่นะ ถ้าเกิดฉีไนซานหนีไปแล้วก็ แคทเธอรีนก็จะรู้ข่าว แล้วก็ตามหาตัวฉันแน่ ถึงตอนนั้นเรื่องมันจะยุ่งยากมากยิ่งขึ้น ห้าม ห้ามปล่อยก็หนีไปได้นะ หลินซูเอ๋อ เจ้านายครับ พวกมันหนีไปได้แล้วครับ รีบโทรเรียกโอหยางรั่วเร็วเข้า โรงพยาบาลเอกชนตระกูลปัว คุณชายปัว อย่าบอกนะว่านายไปทำลูกสาวคนอื่นเขาหมดสตินะ ก่อนหน้านี้ฉันเตือนนายไปแล้วนะ ว่าให้ระวังโดนโทษต่ำสุดจำคุกสามปี หรือโทษสูงสุดประหารชีวิตนะ อย่าบ้าคลั่งมากจนทำผิดกฎหมายสิ ตั้งใจทำงานของนายไป นายกำลังทำอะไร ฉันจะรักษาได้ไง ถ้าไม่เช็คชีพจรของเธอก่อน ห้ามยกผ้าห่มขึ้นอีก ฟึบ นายเป็นแพทย์แผนจีนไม่ใช่เหรอ งั้นก็ใช้ได้เช็คชีพจรสิ ชิ ทำไมต้องห่วงขนาดนี้ด้วย ยาแก้พิษเดินได้ของนายคงได้รับการกระตุ้นทางจิตใจรุนแรงไปหน่อย ตอนนี้ก็เลยตกอยู่ในสภาพหมดสติแบบนี้ แต่ไม่ได้มีอะไรมาก เดี๋ยวพักสักเดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง ฉันขอตัวก่อนนะ ถ้าเธอตื่นแล้วรีบโทรบอกฉันด้วยล่ะ อีกเรื่องก็คือ เธอหมดสติแบบนี้คงไม่สามารถกินยาได้ นายหาวิธีป้อนยาให้เธอด้วยแล้วกันล่ะ คุณแม่ คุณแม่อย่านะ อย่าฆ่าแม่ของฉันนะ ผู้หญิงคนนี้ชอบทำให้ผมเป็นห่วงอยู่เรื่อยเลย โชคดีที่สร้อยข้อมือที่ผมให้เธอ มันตรวจพบสัญญาณผิดปกติ ผมจึงไปหาเธอได้ทันเวลา ไม่งั้นวันนี้อาจจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นกับเธอแน่ ผมไม่เคยเห็นเธอตกอยู่ในสภาพอ่อนแอแบบนี้มาก่อนเลย เธอฝันถึงแม่ของเธองั้นเหรอ กึกกึก ฟึบ อืม อืม เออ อืม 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 เออ อืม อย่าต่อต้านผม อืม อืม นี่คือคำสั่ง อืม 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 ฉีไหนซาน ปล่อยแม่ฉันไปนะ เอ๊ะ ฟื้นแล้วเหรอ ผัวชิงอ่าง นี่ฉันหลับไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ย คุณตื่นแล้วเหรอ รู้สึกไม่สบายตรงไหนหรือเปล่า แผลที่แขนของคุณยังเจ็บอยู่ไหม เขาคอยดูแลฉันอยู่ตลอดเลยเหรอ ฉันยังจำได้ว่าก่อนที่จะหมดสติไป โอ๊ย ปังปัง ผัวชิงอ่าง คุณจับตัวฉีไหนซานได้หรือเปล่า ขอโทษด้วยนะซูเอ๋อ คนของผมจับตัวเขาไม่ได้ เขาก็เลยหนีไปได้ จะว่าไปคุณไปยุ่งเกี่ยวกับฉินไหซานได้ยังไง เอ๊ะ แม่ของฉันตายเพราะการทดลองของฉินไหซาน เธอถูกฆ่าโดยผู้หญิงที่ชื่อว่าแคทเธอรีน ซึ่งเธอเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ จากนั้นหลินซูเอ๋อก็ได้เล่าเรื่องสั้นๆเกี่ยวกับความไม่พอใจระหว่างเธอและฉินไหซาน แน่นอนว่าเธอไม่ได้พูดถึงรายละเอียดการทดลอง และเธอก็ไม่ได้บอกว่าเธอมาจากโลกอื่น เพราะว่าเธอไม่ต้องการให้ผัวชิงอังมองว่าเธอบ้า สืบหาคนที่ชื่อฉินไหซานที่อยู่บริษัทฉินมาให้ฉันหน่อย เขาอาจจะแอบออกนอกประเทศเร็วๆนี้ รีบขัดขวางก็ซะ ยังไม่ทันได้เอ่ยขอผัวชิงอังก็จัดการทุกอย่างให้ฉันเรียบร้อยแล้ว ราวกับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เขามักจะเป็นผู้ชายแกร่งอยู่เสมอ และฉันก็ไม่เคยมีโอกาสจะตอบตกลงหรือปฏิเสธเขาเลย ก่อนหน้านี้ฉันมักจะชินกับการพึ่งพาตนเอง ไม่ชอบการขอความช่วยเหลือจากคนอื่น แต่ในตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องยากที่จะยอมรับความช่วยเหลือจากผัวชิงอัง ฉันยอมรับความจริงที่ว่าเขาแตกต่างจากคนอื่นๆ และฉันก็เชื่อว่าฉันสามารถพึ่งพาเขาได้เมื่อฉันหาทางออกไม่เจอ เขาคือผู้ชายที่ฉันไว้ใจ ครอบครัวของแม่คุณรู้เรื่องเกี่ยวกับแม่ของคุณบ้างไหม ฉันจำได้ว่าแม่ของฉันเหมือนจะเป็นชาวจีนโพ้นทะเล หลังจากที่ท่านแต่งงานกับตระกูลหลิน ท่านก็ไม่มีการติดต่อกับครอบครัวของท่านอีกเลย และฉันก็ไม่เคยได้ยินหลินอ้อเทียนพูดถึงเรื่องนี้ด้วย ฉันคิดว่าไม่มีใครสนใจชีวิตของแม่ฉันหรอก ในตอนนั้นหลันจิงเจียวพยายามแย่งเด็กไปจากเรา แคทเธอรีนรู้สึกรำคาญมาก ก็เลยลงมือฆ่าทิ้ง เดี๋ยวนะ คำพูดของฉินไหซานในตอนนั้น หลันจิงเจียวได้อุ้มท้องฝาแฝดคู่หนึ่ง ถ้าอย่างนั้นแสดงว่า ฉันไม่ใช่คนเดียวในโลก ที่เกี่ยวข้องกับแม่ของฉัน ยังมีอีกคนนึงที่เกี่ยวข้องด้วย นั่นก็คือน้องชายที่เป็นแฝดของฉัน เขาต้องอายุประมาณฉันและเกี่ยวข้องกับฉินไหซาน เอ๊ะ ผัวชิงอัง คุณรู้จักฉินยู่หานไหม คุณกำลังพูดถึงฉินยู่หานที่เป็นลูกชายของฉินไหซานน่ะเหรอ นี่คุณถามหาผู้ชายคนอื่นต่อหน้าผมเนี่ยนะ เออ เกือบลืมไปเลย ถึงแม้ผัวชิงอังจะสารภาพรักกับฉันเมื่อนานมาแล้ว แต่เพราะว่าเขาเป็นผู้ชายที่เก่งเรื่องการซ่อนความรู้สึกของตัวเอง ในบางครั้งฉันก็หลงหลงลืมลืมไปเลยว่าเขาชอบฉัน ฉันไม่ได้อยากจะถามหาเขาสักหน่อย ฉันแค่สงสัยเขาว่าอาจจะเป็นน้องชายแท้ๆของฉันก็ได้ ถ้าสิ่งที่ฉินไหซานพูดเป็นเรื่องจริง แคทเธอรีนคงรักการทดลองของเธอเป็นอย่างมาก งั้นก็แสดงว่าเด็กที่มีเลือด อาร์ เอช negative ก็ต้องอยู่ข้างกายของเธอแน่นอน ก่อนหน้านี้ฉันได้ฟังกู้เฉินเล่าว่า แม้ว่าฉินยู่หานจะเป็นลูกของฉินไหซาน แต่ทั้งสองไม่ได้มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดกันสักนิดเดียว ตอนนี้มาคิดคิดดูแล้ว ฉินไหซานไปรับเลี้ยงเด็กที่มีพรสวรรค์มาและฉลาดมาจากไหนกันนะ นอกจากนี้ ฉินยู่หานก็ดูเหมือนจะมีอายุใกล้เคียงกับฉัน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นน้องชายท้องเดียวกับฉัน เดี๋ยวผมจะส่งคนไปสืบข้อมูลเกี่ยวกับฉินยู่หานให้เอง แต่ถ้าเขาเป็นน้องชายของคุณจริงๆแล้วก็ หลังจากเหตุการณ์ฉินไหซานจะต้องซ่อนตัวเขาไว้เพื่อไม่ให้เราหาตัวเขาได้ง่ายๆ อย่างแน่นอน คุณต้องทำใจเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้นะ ฉันเข้าใจแล้ว รบกวนคุณหน่อยนะ ไม่ได้รบกวนสักหน่อย เออ เรื่องของคุณก็เหมือนเรื่องของผมนั่นแหละ ขืนเป็นแบบนี้ต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเขาก็จะซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฉันต้องรีบหาวิธีตอบแทนบุญคุณของเขาให้เร็วที่สุด เออ ฉันมีเรื่องอยากจะบอกคุณ เรื่องอะไรเหรอ คือว่าฉันบังเอิญพบว่าในแองเจิลคิดมีสารพิษเย็นเดียวกับที่อยู่ในร่างกายของคุณน่ะ เอ๊ะ ว่าไงนะ พูดตามตรงนะ ฉันค่อนข้างกังวลถ้าผัวชิงอ่างรู้เรื่องนี้แล้วจะรู้สึกไม่ดีอีกอย่าง แองเจิลคิดเป็นของที่ระลึกของแม่เขาที่สร้างขึ้นมาเพื่อมอบให้เขาโดยเฉพาะ แม่ของเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อที่จะฆ่าเขาหรือเปล่านะ ถ้าฉันบอกเขาไปแบบนี้เขาจะเชื่อในคำพูดของฉันไหมนะ ผมเข้าใจแล้ว ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้น คุณเอาแองเจิลคิดคืนผมจะดีกว่า มันเป็นพิษ ผมรู้สึกเป็นห่วง ถ้าหากคุณยังพกมันติดตัวไปด้วย ผัวชิงอ่าง นี่คุณเชื่อเรื่องที่ฉันพูดเหรอ เป็นสิ่งที่แม่ของคุณมอบให้เลยนะ ผัวชิงอ่างไม่ได้ถามฉันด้วยซ้ำว่าฉันค้นพบพิษได้ยังไง หรือฉันได้ข้อสรุปนี้มาจากไหน ฉันแค่พูดประโยคเดียว แต่ทำไมก็ถึงเชื่อใจฉันขนาดนี้นะ แน่นอน ผมเชื่อในสิ่งที่คุณพูดทุกอย่างเลย ไม่ใช่ว่าแม่ทุกคนจะรักลูกของตัวเองหรอกนะ บนโลกใบนี้มีแม่หลายคนที่ไม่เคยคิดจะรักลูกของตัวเองเลย ผัวชิงอ่าง เรื่องแองเจิลคิดก็ดี หรือเรื่องฉินไหซานก็ดี คุณไม่ต้องคิดมากแล้วนะ ที่เหลือปล่อยให้ผมจัดการเอง คุณไปพักผ่อนเถอะ อืม หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ท่าจอดเรือสำราญคาฟีน่า ภายในเรือสำราญ ผัวชิงอ่าง คุณพาฉันมาที่เรือสำราญทำไมกัน ผมมาที่นี่เพื่อสืบแองเจิลคิดนะ แต่ตำแหน่งของผมไม่สะดวกที่จะทำเรื่องบางอย่าง เพราะฉะนั้นผมจึงต้องการความช่วยเหลือจากคุณ คุณชายปัว ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยที่คุณมาที่เรือสำราญคาฟีน่าของเรา ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ทางเราได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้ให้เรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะเรื่องการประมูลแร่ดิบ รับรองคุณจะได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมอย่างแน่นอน เชิญตามผมมาทางนี้เลยครับ การประมูลแร่ดิบมันคืออะไรเหรอ โดยปกติบริษัทจิวเวลรี่จะนำเพชรที่เจียระไนของตนออกสู่สาธารณะแล้วนำไปประมูล แต่เพื่อการกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของลูกค้า คุณสามารถประมูลพลอย ดิบหรือเพชรดิบได้โดยตรง แร่ทั้งหมดจะดูมืดมากจนไม่มีใครรู้ว่ามีเพชรอยู่ในนั้นหรือไม่ การประมูลแร่ดิบโดยไม่รู้สีและขนาดของแร่มักจะเป็นรสนิยมของผู้ซื้อที่เชื่อในเรื่องโชค กระบวนการนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่ลึกลับและน่าประหลาดใจซึ่งเป็นหนึ่งในกลไกที่ดึงดูดผู้คนให้มาประมูลแร่ดิบ งั้นแสดงว่านี่ไม่ใช่แค่การประมูลแร่ดิบเท่านั้นแต่มันคือการแข่งขันและงานอดิเรกของพวกคนรวยอีกใช่ไหม จะว่าไปการประมูลแร่ดิบแบบนี้คงจะจัดไว้หลายที่แต่ทำไมเราถึงต้องมาประมูลที่เรือสำราญของบริษัทคาฟีน่าด้วยล่ะ เพราะว่านักออกแบบเครื่องประดับที่ทำหน้าที่ออกแบบเจียระไนในการประมูลครั้งนี้คือผู้ที่ออกแบบแองเจิลคิดยังไงล่ะ ผมสืบได้มาว่า นักออกแบบคนนี้มีชื่อว่าสตีเวนเขาไม่ได้ทำงานที่นี่มานานกว่า ยี่สิบ ปีหลังจากที่ออกแบบแหวนแองเจิลคิด แต่เมื่อเร็วๆนี้ลูกชายของเขาติดหนี้ก้อนโตไว้เขาจึงจำใจต้องกลับมาทำงานให้กับกาฟีน่าอีกครั้งผมเกรงว่านี่จะเป็นโอกาสครั้งเดียวที่เขาจะปรากฏตัวเพราะฉะนั้นจึงต้องรีบคว้าโอกาสนี้ไว้ คุณชายปัวคุณหนูลิน นี่คือห้องที่เตรียมไว้สำหรับพวกคุณ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมีแค่ห้องเดียวล่ะ คุณชายปัวคุณหนูคนนี้เออจะพักร่วมกันไม่ใช่เหรอครับ อ๋อใช่เราสองคนจะพักด้วยกัน เอ๊ะ แค่ห้องเดียวก็พอแล้วล่ะ